มงคลชีวิต มงคลที่สิบ วาจาสุภาษิต สุภาษิตาจะยาวาจา เอตัมมังคลมุตตมัง วาจาที่กล่าวด้วยดีแล้วชื่อว่าสุภาษิตา คำพูดที่เปล่งออกมาชื่อว่าวาจา รวมความว่า วาจาสุภาษิต หรือการรู้จักใช้วาจาพูดให้เป็นผลดี ชื่อว่าสุภาษิตาจยาวาจา ลักษณะวาจาสุภาษิต วาจาที่เว้นจากโทษสี่ คือมิใช่วาจาเท็จ วาจาส่อเสียด วาจาหยาบคาย และมิใช่วาจาเพ้อเจ้อ ชื่อว่าวาจาสุภาษิต อีกนัยหนึ่ง วาจาเป็นสุภาษิตเพราะไม่มีโทษหนึ่ง วาจาเป็นธรรมมิใช่วาจาอธรรมหนึ่ง เป็นวาจาน่ารัก น่าฟัง มิใช่วาจาไม่น่ารักหนึ่ง และเป็นวาจาสัตย์มิใช่วาจาเหลาะแหละหนึ่ง หรือเป็นวาจาสุภาษิต เพราะเป็นวาจาที่เป็นประโยชน์ คนฟังชอบใจ ถูกกาล ถูกสถานที่ และพูดทุกครั้งด้วยจิตเมตตา พุทธภาษิตเตือนใจผู้พูด บุคคลควรพูดแต่คำดีงามเท่านั้น ไม่ควรพูดคำหยาบเลย การพูดคำที่ดีงาม เป็นการดี เพราะคนพูดคำหยาบย่อมเดือดร้อน คำพูดที่ดังเกินไป รุนแรงเกินไปและเกินเวลา ย่อมฆ่าคนมีปัญญาทราม บุคคลควรพูดคำสละสลวย คิดก่อนพูด พูดพอประมาณ ไม่ฟุ้งซ่าน ถ้อยคำของผู้ที่แสดง เป็นอรรถ เป็นธรรม เป็นถ้อยคำไพเราะ เป็นถ้อยคำที่เป็นภาษิต และคำพูดที่มีประโยชน์คำเดียว แต่ทำให้คนฟังสงบระงับได้ ย่อมดีกว่าคำพูดที่ไร้ประโยชน์แม้พันคำ วาจาสุภาษิตจัดเป็นมงคลเพราะ หนึ่ง ไม่มีศัตรู สอง ไม่มีกลิ่นปาก สาม มีเสียงอันไพเราะ สี่ มีฟันและรูปปากสวยงาม ห้า ทำให้เป็นที่รักที่ชอบใจของผู้ฟัง หก ไม่ต้องเดือดร้อนเพราะคำพูดที่ไม่ดี